ธนาคารทิสโก้นะครับเปิดแคมเปญเงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงนะครับอัตราดอกเบี้ย 2.2% ฝากเพียง 8 เดือนเท่านั้นนะครับวงเงินฝากตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไปสำหรับบุคคลธรรมดาเท่านั้นอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศและเงื่อนไขของธนาคารเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ระยะการฝากนะครับแคมเปญนี้ฝาก 8 เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ย 2.2% เปิดบัญชีขั้นต่ำ 500,000 ไม่จำกัดขั้นสูงนะครับจะฝาก100 ล้าน 200 ล้านตามสบายนะครับเงื่อนไขหลักเจ้าของบัญชีต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยเท่านั้นอัตราดอกเบี้ยนะครับข้อมูลดอกเบี้ยก็ 2.2% นะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยคำนวณจากยอดเงินฝากจนถึงครบระยะเวลาการฝากนะครับจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบระยะเวลาการฝากเท่านั้นก็คือ 8 เดือน ค่ารักษาบัญชีไม่มีนะครับ เงื่อนไขการฝากการถอนการโอนการฝากจำนวนเงินขั้นต่ำ 500,000 ไม่จำกัดจำนวนขั้นสูงการฝากเงินสดหรือเช็คของธนาคารทิสโก้ณสาขาของธนาคารทิสโก้จะยกเว้นการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการฝากเงินข้ามเขต การถอนนะครับสามารถถอนเงินได้ที่สาขาของธนาคารโดยต้องถอนเต็มจำนวนของงวด การฝากในแต่ละงวดนะครับการถอนเงินสดตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปจะต้องแจ้งธนาคารล่วงหน้าอย่างน้อย1วันทำการ การฝากเงินต่อเมื่อครบกำหนดนะครับเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากและลูกค้าไม่แจ้งความประสงค์ถอนเงินนะครับหรือไม่มีคำสั่งอย่างอื่นใดให้ถือว่าลูกค้าตกลงให้เปลี่ยนเป็นการ เป็นฝากประจำนะครับ3เดือนนับตั้งแต่วันที่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามประกาศของธนาคารณขณะนั้นเป็นเงินฝากประจำระยะเวลาการฝาก3เดือน ข้อควรระวังนะครับหากถอนก่อนครบกำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยดังนี้นะครับกรณีที่มีการถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับระยะเวลาการฝากจริงในอัตราดอกเบี้ย 0.15 ต่อปีการถอนเงินฝากก่อนระยะเวลาการฝาก3เดือนนับตั้งแต่วันฝากธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยนะครับเว้นแต่เป็นการถอนเงินก่อนครบกำหนดเพื่อเปลี่ยนการฝากนะครับเป็นบัตรเงินฝากและนำมาใช้เป็นหลักประกันการกู้เงินหรือกรณีเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์อื่นที่กำหนดไว้ของธนาคารและบริษัทในกลุ่มทิสโก้ เงื่อนไขอื่นๆนะครับบัญชีเงินฝากที่ไม่เคลื่อนไหวติดต่อกันเป็นระยะเวลา24 เดือนจะเปลี่ยนสถานะเป็นบัญชีไม่เคลื่อนไหวโดยธนาคารจะแจ้งสถานะบัญชีเงินฝากที่เป็นปัจจุบันให้ลูกค้าทราบผ่านช่องทางที่ธนาคารกำหนดไว้ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารทิสโก้ 0236000 กด 2 หรือกด 4 นะครับ สามารถติดต่อธนาคารทิสโก้ได้ที่อาคารทิสโก้ทาวเวอร์ถนนสาทรเหนือ แขวงสีลมเขตบางรักกรุงเทพ 10500 นะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ แนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับ การลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับ ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับ ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทน อัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับ จะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้น อัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับ อาจจะได้ผลตอบแทนถึง 18% เลยก็ได้นะครับ บางทีบางที่นะครับ บางจุดการลงทุนนะครับ บางตัวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน 1นะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้น ตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณ 1 ปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ 2-5% นะครับจะเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อย ดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือ 1 ความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอน แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ถึงปี แต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่า1ปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่า1ปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ 3-4% ก็พอจะหาได้นะครับต่อมานะครับหุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับหุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ8 ถึง 18% ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน 3% แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน 10% ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน 5% 8% ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้นมันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดหนึ่งนะความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้นเท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขายนะขายก็ได้กำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะมันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน 6-7 เดือนก็มีมาแล้วนะครับ